Sponser By GT Game Store.
โอเค เอานะครับ สวัสดีผมกาโพผม newzkung กับเกม 60 Seconds นะครับ ก็ช่วงนี้ก็น่าจะเคยได้ยินเกมนี้กันมาหมดแล้วนะครับ เนื่องจากว่าคุณเอกฮาร์ดล็อกเกอร์เขาหยิบเกมนี้มา cast ผมก็สนใจอยู่ระดับหนึ่งนะ แต่ก็ยังคิดๆอยู่ว่าจะซื้อดีหรือไม่ แต่พอดีว่าคุณสปอนเซอร์ GT Game Toy เขาส่งเอาถามผมว่าสนใจไหมเอ่ย ก็อ่ะเอาเลยก็ได้กันนะทำนองนี้นะครับ เกมนี้ก็เป็นเรื่องราวของครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับ ที่หัวหน้าครอบครัวได้ข่าวได้ยินข่าวได้รับรู้ข่าวว่าอีก1 นาทีเท่านั้นจะเกิดเหตุการณ์นิวเคลียร์ถล่มนะครับ ให้รีบเก็บของให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ แล้วก็หลบไปในหลุมหลบภัยแล้วเอาชีวิตรอดหลังจากวันนั้นเป็นต้นมาเลยทำนองนี้นะ ซึ่งก็เป็นเกมแนว Survivor ที่แปลกแหวกแนวดี น่าสนใจดีมากเลยผมเห็นเกมนี้ครั้งแรกที่คุณเอกเขา cast ก็เฮ้ยเจ๋งว่ะอยากลองเล่นดูก็โอ้โหสปอนเซอร์ให้มาด้วยจัดด้วยจัดเลยก็ได้โอเคทำนองนี้ <laughs> ประมาณนี้นะครับ ก็ตอนแรกก็ว่าจะชวนอีกคนนึงมาเล่นด้วยอะไรอย่างงี้นะ แต่ตอนนี้เขาไม่ว่างเท่าไหร่นะติดธุระอยู่ก็เลย คิดว่าจะเล่นคนเดียวเป็นก่อนนะเป็นการลองเชิงในรอบแรกแล้วกันนะครับ ในส่วนของโหมด Atomic Drill นะ ซึ่งเป็นโหมดของ Tutorial นะครับ คือโหมดทดลองสอนวิธีเล่นในทำนองนี้นะครับอ่ะ Atomic Drill ก็คือเป็นการเรียนรู้วิธีการ Scavenger คือค้นหาเก็บของอะไรอย่างนี้ แล้วก็ Survivor คือเอาชีวิตรอดนะครับ ในเหตุการณ์นิวเคลียร์ถล่มนะ เป็นการฝึกฝน 100%นะครับ ก็คือไม่มีโหมดเนื้อเรื่องทำนองนี้นะครับ เริ่มเลยแล้วกันนะครับ อยากรู้เล่นยังไงนะ ผมก็ดูคุณเอกฮาร์ดล็อกเกอร์เล่นแหละ แต่ว่าไม่ได้ดูแบบละเอียดเท่าไหร่นะ อันนี้มีบอกว่าเป็นที่กันแก๊สไอ้ทำนองนี้ด้วย ฮะ ผมก็ได้เข้ามาหนึ่งรอบแล้ว ผมคิดว่าต้องกด ESC ก่อนนะเพื่อที่จะอ่านด้านซ้าย เพราะว่าปุ่มด้านซ้ายข้อความด้านซ้ายนี่ไปไวมาก <laughs> โอเค มันก็บอกว่าขอต้อนรับสู่โหมดของการฝึกฝนเลยทำนองนี้ครับ ฝึกฝนการค้นหาของให้ตั้งใจนะจ๊ะ <laughs> ตั้งใจแต่ประเด็นคือฝั่งซ้ายมันไปไวมากเลยที่พี่บอกผมโอเค เริ่มต้นคือมันบอกว่าถ้าเกิดจะข้ามไปก็คือกด Control นะครับค้างไว้มันเป็นการข้ามคำพูดข้ามบทสนทนาข้าม tutorial ส่วนนั้นไปเลยทำนองนี้นะผมต้องเรียนรู้ก่อนแล้วกันนะครับ but every time you do it <laughs> ก็คือถ้าเกิดว่า กด Control ข้ามไปจะมีแถบสีแดงจะตกลงไปนะครับ เหมือนว่าจะข้ามส่วนของ tutorial ไปเลยนะทำนองนี้นะครับอ่าฮะโอเคนี่ก็เป็นบ้านของเรานะครับ อาจจะ lag นิดหน่อย <laughs> มัน lag จังวะเนี่ย <laughs> What เคลื่อนที่ทีเดียว lag เลย ไม่มีเวลาจะเสียแล้วนะ ให้เคลื่อนที่ไปที่จุดกากบาทข้างหน้า โอเค W A S D นะครับ ก็คือการเดินนะจ๊ะ อ่าฮะ เยี่ยมมาก นี่เริ่มมีหวังแล้วนะจ๊ะ รู้เปล่า ให้เคลื่อนที่ใช้ขาเดินไปเรื่อยๆนะครับ เดินไปเรื่อยๆ โอเค ให้ตามหา Drill Maker เหรอ ที่ห้องรับแขก ห้องรับแขก อ่าฮะ ก็คือหาจุดกากบาทที่ห้องรับแขกนะครับผม Drill Maker คือจุดกากบาท อ่าฮะ ไม่เลว อันนี้เป็นการสอนวิธีการเคลื่อนที่นะครับผม lag ว่ะ <laughs> มุมกล้อง lag มากบอกเลยบอกตรง อันนี้ Find ทิมมี่ตามหาลูกชายนะครับผม ไม่ว่าเขาจะตายหรือยังก็ตาม <laughs> คือยังไงลูกชายนี่ใช่ปะสวัสดีทิมมี่ อุ้ย ชนกามเบย <laughs> โอเค ฮะให้เราเคลื่อนที่ไปใกล้สิ่งของหรือคนนะครับแล้วให้มันขึ้นสีแดงๆรอบๆตัวถึงจะสามารถที่จะเก็บได้นะโอเค get ซ้ายคือการเก็บลูกครับผมเข้ากระเป๋า <laughs> เย็ดปาฏิหาริย์มากโอเคให้ไปเก็บลูกคนอื่นให้ได้เท่าที่เวลาจะมีนะครับอย่างเช่นลูกสาวอะไรอย่างนี้นะจ๊ะตอนนี้ลูกชายปลอดภัยแล้วลูกสาวเก็บไม่ได้ต้องเอาลูกชายไปเก็บไว้ที่ shelter ก่อน shelter คือที่กำบังหรือว่าหลุมหลบภัยมันได้ตามหาซุปก่อนนะจ๊ะซุป นี่ปะซุป ไฮไลท์แสดงว่าเป็นซุปที่อ๋อนี่ไงที่มีไฮไลท์อยู่ต้องเลือกอันนี้มีไฮไลท์อยู่ด้วยโอเคซุปอันนี้นะครับผมโอเคเป็นการสอนก็ต้องทำตามเกมก่อนแล้วกันนะ ซุปเป็นทางเลือกหลักที่จะเอาชีวิตรอดนะจ๊ะคือเป็นเหมือนอาหารในเกมนี้นะครับผมโอเค ตอนนี้ก็หาขวดน้ำนะครับขวดน้ำที่ไฮไลท์อยู่ก็คือขวดน้ำอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งสำคัญที่ <laughs> อย่าบังสิครับที่ต้องเก็บนะจ๊ะ โอเคตอนนี้ก็มีน้ำพอแล้วนะจ๊ะ นี้ก็มีซุปน้ำแล้วก็ลูกชายแล้วก็ สามารถที่จะเก็บของได้แค่ตามน้ำหนักนะครับก็คือตอนนี้มีแค่4ชิ้นก็คือลูกชายก็คือเท่ากับ2นะเนื่องจากว่าลูกชายหนักกว่าอาหารในทำนองนี้นะก็ให้ไปที่จุดของ safe zone trap door คือประตูที่ปิดอย่างนี้นะครับแล้วก็ทิ้งของ <laughs> ทิ้งลูกชายลงไปในจุด safe zone นะครับฮะกดอะไรเอ่ยกดยังไงกดซ้ายเปิดแล้วก็เคลี้ยงทั้งลูกชายและอาหารลงไปนะครับโอเค ทิ้งของทุกอย่างที่หาได้ลงในนี้นะครับผมเยี่ยมมากตอนนี้ก็มีอาหาร แล้วก็มีทิมมี่น้อย <laughs> เก็บไว้ในส่วนนี้แล้วนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็ไปหาวิทยุนะครับ วิทยุเป็นสิ่งสำคัญในเกมนี้นะคุณเห็นคุณเอกฮาร์ล็อกเกอร์ไม่หยิบวิทยุไปสงสัยเพราะไม่เล่นโหมดจุดทุเรียนนะครับก็เลย <laughs> ไม่ได้เอาวิทยุไปซึ่งสำคัญมากเลยนะวิทยุไหนวะเดี๋ยวนะวิทยุอยู่ไหนวะ มันต้องมีไฮไลท์ใช่ปะไฮไลท์ อ๋อนี่ไงเจอแล้วครับผมสิ่งสำคัญในเกมนี้คือวิทยุนะเป็นการที่จะเช็คข่าวสารว่าเกิดอะไรขึ้นในช่วงเหตุการณ์ช่วงนี้ได้นะครับโอเค อันนี้ไฟฉายครับผมอีกอย่างนึงที่สำคัญนะครับในการใช้ในความมืดอะไรอย่างนี้นะครับก็คือเวลาที่ไฟดับหรือว่าเกิดเหตุการณ์ที่จำเป็นต้องใช้ไฟก็คือใช้ไฟฉายได้นะครับทำนองนี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญพอๆกันนะ โอเคก็ได้ของมาก็อย่าลืมที่จะเก็บไว้ในนี้นะครับผม ฮะต่อไปเก็บของ5ชิ้นแล้วเอาไปใน shelter ตอนนี้คุณมีเวลาประมาณ60 วินาที ก่อนที่จะมีเสียงสัญญาณเตือนดังก็ให้รีบไปที่ปลอดภัยนะครับงั้นจะตายใช่ปะน่าจะใช่นะฮะ โอเคต้องรีบเก็บของทุกอย่างที่เท่าที่ได้ก่อนนะครับก่อนที่จะหมดเวลานะครับอย่างน้อย5ชิ้นนะ โอ้ ลูกสาวมาปืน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 เอาไงปืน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 หยิบปืนได้ปะไม่ได้ปืนหนักเยอะไปโอเคเก็บลูกสาวแล้วก็เก็บน้ำซุปครับเอาลง shelter ขวานแม่แม่แม่หนักปะเนี่ยแม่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 ไม่หนักโอเคแม่ไม่หนักมากลูกสาวหนัก3ชิ้นลูกสาวโคตรหนักเลยโอเคต่อไป เก็บอาหารเก็บขวดน้ำพอมีเวลาอยู่เก็บอะไรอยู่ข้างใต้น่ะหนังสือมั้งนะ แล้วก็อาหารอีกชิ้นหนึ่งน้ำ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  น้ำโอเคอันนี้อะไรไม่รู้ครับ5ชิ้นนะต้องการ5ชิ้นก่อนเวลาที่ยังเหลืออยู่โอเค อย่างอื่นตารางหมากรุก อาหารน้ำโอเคโอเคเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า มีเวลาเหลือปะเนี่ยมีเวลาเหลือปะยังมีเวลาเหลืออยู่นี่อะไรไม่รู้เก็บก่อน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 แผนที่มั้งนะ โอเคโอเคโอเคอันนี้ไป เหลือเวลาปะเนี่ย เก็บปืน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 ปืนอ่ะปืน ชิบหายไม่ทันแล้ว <laughs> ไม่ทันแล้วไปเรียบร้อยหมดเวลาครับผมเข้า safe zone อันนี้คุณก็เอาของที่สำคัญหรือเปล่าไม่แน่ใจนะในช่วงฝึกการฝึกฝนนะครับผมฉันได้ไปเจอเธอที่ข้างล่างนะจ๊ะโอเคลงไปข้างล่างครับผม <laughs> ที่บ้านก็มีบันไดหนีไฟอย่างนี้เลยเหรอมันไม่ใช่หนีไฟบันไดลงไป ห้องลับงี้เลยเหรอวะสุดยอดเลยอะแบบว่าฐานใต้ดินอะแล้วดูมันลึกมากเลยเมื่อกี้บันไดสูงมากเลยโดดลงไปไม่จะรอดไหมเนี่ย รอดใช่ปะโอเคมาลองเล่นกันเลยกันครับ Day 1 วันที่1ครับผมดูของก็พอใช้ได้ปะเนี่ยรู้สึกซุปมันมีน้อยไงไม่รู้อะโอเคเรามีหนังสือไฟฉายวิทยุขวานเอ้ยไฟจะดับเลยใจเย็นๆเพิ่งวันแรกไฟจะดับเลยเหรอ อันนี้คืออะไรไหนดูซิหนังสือเขียนว่าวันแรก คุณเข้ามาในฐานในที่กำบังได้ยินดีด้วยนะจ๊ะ แต่เหตุการณ์ระเบิดยังไม่จบนะตอนนี้ยังไม่จบเร็วๆนี้นะจ๊ะเธอต้องติดอยู่ในนี้สักพักนึงเนี่ยนะแล้วก็ มาคนที่คุณพามาด้วยอะไรงี้นะจ๊ะ คุณต้องเรียนรู้กันต่อไปนะจ๊ะอีกไม่กี่วันคุณจะได้เรียนรู้วิธีการเอาชีวิตรอดข้างใต้นี้นะจ๊ะโลกใบนี้ข้างนอกมันถูกเผาไหม้ระเบิดเป็นจุนมาหมดแล้วให้หาวิธีที่จะค้นหาเอาชีวิตรอดกันต่อไปแล้วกันนะทำนองนี้นะครับอ่าฮะคุณได้พบว่าของที่คุณเอามามีประโยชน์มีค่านะจ๊ะ อ่าฮะโอเคโอเคสิ่งแรกที่คุณต้องทำก็คือพวกเราต้องแบ่งปันอาหารกัน แบ่งปันน้ำด้วยถ้าเกิดคุณเอาอาหารมามากพอแล้วก็สามารถที่จะแบ่งให้ทั่วๆกันได้นะจ๊ะ อ่าฮะโอเคโอเค แล้วก็ คุณจะได้เห็นถ้าเกิดคุณเอาชีวิตรอดได้แบบว่ากินจน ประทังชีวิตแบบแบ่งกันได้พอเพียงแล้วก็คุณจะได้เห็นแสงตะวันอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะในภายภาคหน้านะครับ ก็คือรอดมา ไปใช้ชีวิตปกติได้ในตรงนี้นะก็คือไม่รู้กี่วันเลยนะ ตราบใดที่คุณจะมีอาหารและน้ำอยู่แล้วก็นะก็คือสิ่งสำคัญที่สุดในเกมนี้ก็คืออาหารและน้ำนะครับผมสามารถที่จะเลือกอาหารได้ว่าจะให้ใครบ้างในทำนองนี้นะจ๊ะแล้วก็ โดยที่จะมีรูปของคนที่เป็นแต่ละคนแล้วก็มีรูปของอาหารและน้ำข้างใต้นะครับก็คือเริ่มคลิกที่ตัวคนก่อนค่อยคลิกที่อาหารทำนองนี้นะเพื่อที่จะการแบ่งอาหารนะครับแล้วก็อย่าลืมที่จะเก็บอาหารไว้สำหรับวันต่อไปด้วยนะและทุกๆคนก็จะต้องกินบางอย่างและคนทั่วไปสามารถที่จะเอาชีวิตอยู่รอดได้4วันโดยที่ขาดน้ำนะครับเพราะฉะนั้นผมจะทิ้งไว้3วันแค่ให้น้ำทีนึงในทำนองนี้แล้วกันนะเพื่อเป็นการประหยัดน้ำนะครับผมโอเควันแรกเป็นการแบ่งน้ำทำนองนี้นะจ๊ะเริ่มต้นจากอาหารกับน้ำวันแรกไม่ต้องกินเลยได้ปะประหยัดไว้ก่อนนะผมขออนุญาตดูเช็คสถานะได้ปะอันนี้ทิมมี่สวัสดีหนูไรเฟิลใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่หนูชื่อเมรี่เจนค่ะเมรี่เจนเป็นแฟนของปีเตอร์ปาร์เกอร์นะคะเดี๋ยวสไปเดอร์แมนจะมาช่วยหนูนะจ๊ะไม่ใช่ละเท็ดกับโดโลเรสนะครับโดโลเรสอัมบริชเท็ด ชื่อแต่ละชื่อมันรู้สึก โอเคแล้วก็มีแผนที่มีวิทยุพกพาไฟฉายหนังสือ Scout Handbook Mental Health is important ฮะสุขภาพทางจิตก็สำคัญที่เท่ากับสุขภาพทางกายนะจ๊ะทำนองนี้เป็นหนังสือเอาชีวิตรอดทำนองนี้นะครับแล้วก็มีขวานมีน้ำอยู่4ซุปอยู่4แม่หัวปังไปอันนึงนี่หว่า <laughs> ก็ว่าอยู่ซุปอันน้อยๆนึกว่า3โอเคไม่เป็นไร เอาเรามาดูวันแรกอันนี้ก่อนนะครับวันแรกเราจะไม่แบ่งอาหารให้ใครเราจะปล่อยให้พวกเขาหิวกันต่อไปแล้วกันนะแล้วผ่านไปโอเค วันแรกที่นี่นะจ๊ะคุณต้องดูรอบๆว่ามีของอะไรใช้กันได้บ้างทำนองนี้นะจ๊ะ แล้วก็ ventilation hum can drive anyone nuts ก็คือเหตุการณ์รอบๆตัวอาจจะทำให้ทุกคนเกิดแบบผวาหรือว่าหวาดกลัวหรือทำให้มันให้คืนต่อไปมันไม่ดีทำนองนี้นะ ก็ประมาณนี้นะครับโอเคเอาเป็นว่าวันแรกก็น่าจะผ่านไปได้อย่างไม่มีปัญหานะถึงแม้เราจะไม่ต้องแบ่งอาหารให้เท่าไหร่โอ้หนวดขึ้นแล้วอ่ะแต่ก็ไม่แปลกผู้ชายหนวดขึ้นไวอยู่แล้วนะโอเคทุกอย่างที่ขวางหน้าที่วันที่2จะเกิดอะไรขึ้นต่อไปอรุณสวัสดิ์เหล่าผู้รอดชีวิตนะจ๊ะหวังว่าพวกเธอจะหลับได้ดีนะจ๊ะ อันนี้ก็เตียงนุ่มไหมล่ะ <laughs> เตียงที่ไหนอ่ะไม่เหรอใช่คงไม่มีเตียงให้จนกว่าจะถึงวันที่ วันนั้นที่รอดชีวิตไปได้นะจ๊ะทำนองนี้นะพวกเราเริ่มต้นกิจกรรมวันนี้โดยการ ฟังวิทยุนะจ๊ะใช่ปะต้องฟังทุกวันในทำนองนี้นะจ๊ะแล้วก็เราจะได้รู้ว่าจะเป็นที่ไหนกันบ้างทำนองนี้นะ เธอเข้าใจหรือเปล่าล่ะโอเคเยี่ยมตอนนี้ฟังแล้วกันนะว่ามีความเสี่ยงที่เธอต้องอาจจะอาหารหมดได้นะจ๊ะ ทุกอย่างใช้กันได้ทุกอย่างที่เธอมีใช้กันได้หมดเลยนะแต่อาหารและน้ำสำคัญยิ่งกว่าชีวิตนะ โอเคต้องเพื่อที่จะเอาชีวิตรอดไปได้ ถ้าพวกมันหมดไปแล้วก็จะตายห่าอย่างรวดเร็วแน่ๆเลยนะสำหรับอาหารนานๆนะครับ เธอต้องส่งคนไปข้างนอกเพื่อที่จะหา supply เพิ่ม แล้วก็เตรียมตัวสำหรับวันถัดๆไปที่อาจจะแย่ลงเรื่อยๆนะครับฮะอาจจะมีการที่ ผู้เอาชีวิตรอดเหนื่อยหรือว่า ไปต่อไม่ได้ก็คือเกมมันคล้ายๆกับ ไอ้นั่นน่ะ This War of Mine นะแต่เป็นแนวฟุ้งฟริ้งน่ารักแล้วก็แมรี่เจนไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะตอนนี้อย่างน้อยเธอก็ <laughs> ไม่ได้ส่งเสียงดังกรีดร้องเลยนึกถึงแบบว่าแมรี่เจนกันตกจากตึกแล้วก็สไปเดอร์แมนช่วยด้วยไม่ใช่แล้วมั้ง แต่นั่นไม่ใช่ทิมมี่ก็เริ่มคุ้นชินแล้วตอนนี้เขาก็สบายๆนะครับผมอยู่ได้นานแค่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกอย่างก็ดูเหมือนจะโอเคสำหรับโดโลเรสนะเท็ดก็สบายดี วันนี้ก็ปล่อยให้หิวเหมือนเดิมดีป้าทุกคนยังนิ่งๆเน้นๆอยู่นะมีตารางมาฮอตด้วยนะจ๊ะเล่นได้นะจ๊ะเธอเราเล่นเป็นนะเราเล่นเก่งนะแล้วไฟทำไมมัน ใจเย็นเหมือนมีใครถ่ายรูปแฟลชแบบยิงแฟลชรัวๆครับผม เลิศอะ <laughs> ไฟแม่ง <laughs> คืออะไรพวกเธอคงไม่ต้องกินอะไรหรือเปล่านะ ไม่ต้องอ่ะผมว่าเอาชีวิตรอดต่อได้แล้วนะจริงปะ ส่งผู้คนออกไปข้างนอกใน Wasteland is no คือส่งคนไม่ได้เลยเหรอ <laughs> ไม่ไวจัง sending people out into the wasteland ส่งไปที่ดินแดนข้างนอกได้ อาจจะเร็วเกินไปนะ หรือไม่ก็ถ้าเกิดขาดหน้ากากแก๊สก็ไม่ดีเท่าไหร่นะ Then you can bet it suicide mission คืออาจจะกลายเป็นว่าเป็นการฆ่าตัวตายก็ได้คือส่งคนไปตายเนี่ยตรงนี้นะ ให้ส่งคนที่ กินอาหารได้อิ่มแล้วก็ healthy ก็คือสุขภาพดีนะครับไป คนที่ป่วยและเจ็บ หรือว่าเป็นคนที่กำลังบ้าอยู่อาจจะไปแล้วมีปัญหาได้นะ ส่งได้ทีละคนเท่านั้นในแต่ละครั้ง ลองดูก็ได้นะ ครั้งนี้อาจส่งใครเป็นคนไปลองดูก็ได้นะ แต่ว่า อาจจะผ่านไปอีกวันหนึ่งก่อนก็ได้ โดยที่ไม่ส่งใครก็ได้นะครับ แต่ลองส่งใครสักคนดูไปดูอ่ะ มันมีบอกไหมว่าแต่ละคนมันเหมาะที่จะส่งไปแค่ไหนอะไรเงี้ย ไม่มีบอกนะ หลักๆผมก็คิดว่าน่าจะส่งเท็ดไปได้ครับ ตามลักษณะตัวละคร <laughs> เท็ดน่าจะเหมาะสุดนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะให้อาหารใจเย็นๆใจเย็นๆแจกอาหารอย่างนี้หมดก็ตายสิครับผม กด โอเค อ๋อโอเคหมดเป็น1/4ของอาหารนะคือถ้าเกิดคลิก1ชิ้นก็คือจะแบ่งหมดเลย เพราะฉะนั้นผมจะให้เท็ดไปหมดก่อนแล้วกันนะ ดีปะ ไว้ก่อนไหมเอาน้ำไปก่อนดีกว่า ผมอยากให้น้ำเดี๋ยวเท็ดจะไม่ได้กินน้ำในวันต่อไปอะไรอย่างนี้ เอาให้อาหารเท็ดไปหมดก่อนนะครับแล้วให้เท็ดไป ออกไปค้นหาอะไรทำนองนี้นะครับ ได้ปะน่าจะได้นะ ไอ้ซีวันที่3จะเป็นไง เท็ดพร้อมที่จะออกไปยังออกไปยังออกไปแล้ว แล้วก็มีเปิดกระป๋องไว้ด้วย โอเค น่ารักฟรุ้งฟริ้งหิวน้ำครับผม แต่ละคนเริ่มหิวน้ำครับ ก็เดี๋ยวเตรียมตัวให้น้ำนะครับผม อันนี้ก็ยังเกิดเหตุการณ์แล้วก็ยังเกิดเหตุการณ์นิวเคลียร์ข้างนอกอยู่ก็เริ่มแบบเรียบร้อยแล้วก็จะแบบเกิดเป็นพื้นที่ลกล้างข้างนอกแล้วครับ ก็มีการส่งคนที่ออกไปค้นหาก็จะใช้เวลาสักพักหนึ่งแล้วกันนะครับ แล้วก็ข้างนอกก็ยังเกิดเหตุการณ์น่ากลัวน่ากลัวอยู่นะ อาจจะ ไปไม่กลับไปก็ได้หรือไม่ก็ไปหลายวันก็ได้นะครับ ไม่ได้ไปไม่กลับ อาจจะไปหลายวันก็ได้นะ ในช่วงเวลานี้ก็ คุณอาจจะเจอปัญหาอื่นนะ ที่ ท้าทาย limit ของคุณนะครับหมายถึงการตัดสินใจนะจ๊ะ ที่อาจจะทำให้ เจ็บปวดได้อ่าฮะ พวกเราจะได้เห็นในไม่ช้าว่าคุณจะทำอะไรกันบ้างนะ แต่ก่อนอื่น ให้คุณแบ่งอาหารและน้ำให้ได้ก่อน พวกเราไม่ต้องการให้ใครหิวตายก่อนตอนนี้นะ จริงปะล่ะอ่าฮะ พวกเราควรจะให้แมรี่เจนกินน้ำสักหน่อย ทิมมี่ก็ไม่ต้องอะไรมากก็ได้ แต่เขาก็หิวน้ำนะ แล้วก็โดโรเลสก็ต้องการน้ำนะครับ ส่วนเท็ดก็ไปข้างนอกแล้วหวังว่าเขาจะไม่เป็นไรนะ คือหลักๆแล้ว <laughs> นี่มันขีดค่าหน้างี้เหรอ หลักๆแล้วสองคนนี้ต้องการน้ำส่วนอันนี้เดี๋ยวค่อยให้น้ำวันพรุ่งนี้ก็ได้น่าจะรอดอยู่นะ เพราะว่ามันบอกว่า4วันใช่ไหมผมเชื่อว่าน่าจะได้นะ มันไม่ได้บ่นแบบบ่นมากๆอ่ะลองดูป้าเสี่ยงป้า <laughs> ผมว่าครั้งแรกผมขอเสี่ยงก่อนนะครับ เป็นการศึกษาเกมแล้วกันนะ อ่าฮะ ฉันเป็นทหารนะจ๊ะฉันไม่รู้ว่าจะคิดเรื่องนี้ยังไงนะแต่เธอช่วยดูสิ่งนี้หน่อยได้ไหมอะรูปภาพของวิวเนี้ยคุณมากับแฮมสเตอร์เด็กแฮมสเตอร์คือไงวะมันก็แน่ใจนะ Who is somebody way found it way หืม เหมือนว่ามันจะเจอแฮมสเตอร์เหรอวะ <laughs> คือเหมือนว่านะมันต้องการอะไรเนี่ยแป๊บนึงนะครับ The kid are obviously going to love เหมือนว่าทหารมีทหารมาที่บ้านเรานะครับแล้วบอกว่าจะเอาแฮมสเตอร์ไหมมีแฮมสเตอร์ให้เลี้ยงนะจ๊ะเอาไปได้ไหมอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแบบ <laughs> แฮมสเตอร์เนี่ยนะ ไม่มีอะไรดีกว่าอาหารนะที่ พวกเธอจะให้มันได้ขึ้นอยู่กับเธอนะจ๊ะ หรือเธอจะเอามันไปทำอาหารก็ได้ <laughs> เดี๋ยวนะ คือมีแฮมสเตอร์มาให้เราเลี้ยงแต่กินได้ใช่ปะ เอาปะ เอาปะเราดูแล้วกันนะครับเป็นการเริ่มต้นครั้งแรกผมจะลองทุกอย่างที่ผมทำได้ที่ผมเห็นว่าพอน่าจะดีนะครับผม แฮมสเตอร์ไหนวะไหนวะแฮมสเตอร์ <laughs> ไหนอะรออยู่ในแฮมสเตอร์ อะโดไม่มีเลยเซ็งแป๊บเดี๋ยวนะ หิวมากปะเนี่ย หิวน้ำโอเคคนอื่นไม่น่าหิวน้ำนะครับผมเดี๋ยวให้ทิมมี่กินน้ำแล้วทิมมี่น่าจะไม่รอดแล้วถ้าเกิดไม่กินน้ำต่อไป ดีมาก <laughs> เดี๋ยวนะคือแฮมสเตอร์เมื่อกี้นี่คือกินแล้วใช่ปะ <laughs> นั่นไงเนื้อ กินเนื้อเรียบร้อยครับไม่มีใครหิวมีหน้าแหละ เรียบร้อยสวาปามเนื้อเรียบร้อยแล้วครับผม ตอนนี้ก็ <laughs> มีอะไรกินได้ก็กินนะครับเชื่อฉันเถอะนะเธอจะได้พบว่าครอบครัวของเธอไม่หิวตายตอนนี้นะอาจจะไม่มีแฮมสเตอร์แถวนี้ต่อไปกันแล้วก็ตาม <laughs> ไม่ได้เจไม่มีปัญหาวันนี้ไม่ต้องกลัวเธอนะครับไม่ต้องกลัวอะไรเลยพวกเราปล่อยให้ทิมมี่ หิวน้ำมากไปแล้วตอนนี้นะจ๊ะโอเควันนี้ก็โอเคใจตัวเล็กก็ใจเย็นอยู่นะจ๊ะ กินน้ำเลยนั่นแหละครับน้ำเหลือ3ขวดแล้วอะครับอาหารไม่ต้องใช่ไหมอะไรเนี่ย คุณต้องเผชิญหน้ากับการตัดสินใจนั้นนะจ๊ะที่ต้องเลือกอุปกรณ์ที่คุณจะใช้ยังไงก็ตามบางทีคุณอาจจะพบว่าคุณไม่ต้องใช้เลยก็ได้นะเพื่อที่จะเก็บไว้วันต่อไปก็ได้ทำนองนี้นะให้แน่ใจว่าให้เลือกของที่ถูกต้องนะครับอ่าฮะ อยากใช้อะไรวันนี้เหรอ อยากจะทำความสะอาดไรเฟิลฟังวิทยุหรือว่า Shadow บัน <laughs> คือให้เราเลือกว่ากิจกรรมที่เราทำในวันนี้นะครับมีประกอบไปด้วยทำความสะอาดไรเฟิล <laughs> เตรียมไว้ทำอะไรวะฟังวิทยุหรือไม่ก็ทำเอาไฟฉายมาเล่นเป็นแบบเงาอ่ะเล่นเงากระต่ายมันน่ารักฟุ้งฟริ้งมากเลยว่ะ เราฟังวิทยุก่อนแล้วกันนะครับเลือกได้อย่างเดียวใช่ปะอ่ะฟังวิทยุซิวันนี้มีข่าวใหม่อะไรตรงนี้ไหม <laughs> นะ เกมนี้น่ารักว่ะ ชอบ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 โอ้ยเอา โอ้เป็นแผลกลับมาด้วยอ่ะมีกล่องขนมเบบานใช่ปะเนี่ย first aid kit เย่เย่เย่ โอ้เป็นแผลกลับมาเลยได้อะไรกลับมาบ้างไหมเนี่ย เจ็บเฉยแล้วไม่ได้ของกลับมาด้วยใช่ไหมเนี่ยกำ ไงงั้นล่ะ อ่าฮะวิทยุมีการบอกข่าวเรื่องของกองทัพของสหรัฐอเมริกา ก็จะเกิดปัญหาขึ้นก็จะได้รู้ข่าวว่าสิ่งที่เกิดขึ้นข้างหน้ามันมีอะไรบ้างที่ขวางทางคุณอยู่นะก็ทำให้รู้ข่าวมากขึ้นนะแล้วก็พวกเราก็คิดว่าจะฟังเพลงนี้กว่านะครับมันปวดหัวเกินไปทำนองนี้เนี่ย <laughs> โอเคมีข่าวดีนะทุกคนที่เอ้ามีคนบอกว่ามี supply กำลังจะมาเหรอกรรมแล้วตอนที่เราไปไม่ได้ supply เฉยก็คือบางช่วงบางตอนก็จะแบบมีของมาให้หรือไม่ก็ไม่มีให้ทำนองนี้มั่วๆกันไปนะครับเชื่อฉันเถอะว่าเธอไม่ต้องการที่จะให้เกิด การป่วยทำนองนี้นะ ฉันนี่ว่าแสงสว่างในความมืดมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะจ๊ะเวลานี้การถ้าเกิดไปค้นหาข้างนอกแล้วก็อาจจะเจ็บปวดได้ <laughs> จ้าขอบคุณที่บอกตอนนี้สายไปแล้วล่ะ แต่พวกเขาก็จะได้รับกล่องพยาบาลมาฮะคือคนที่บาดเจ็บจะได้กล่องพยาบาลกลับมานะครับ ดีจัง อันนี้ก็ไม่มีอะไร ที่รบกวนแมรี่เจนเท่าไหร่ตอนนี้ทิมมี่ก็ดีนะตอนนี้ก็อย่างน้อยเขาก็ดีเมื่อ5 นาทีก่อนนะ วันนี้ก็ โดโรเลสก็ใจเย็นอยู่ส่วนเท็ดก็บาดเจ็บนะครับ ฮะก็พยาบาลเท็ดได้นะตอนนี้เท็ดก็ยังแค่ hurt ธรรมดาผมก็เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะไม่มีใครหิวน้ำไม่มีใครหิวอาหารก็เก็บอาหารไว้ก่อนแล้วกันนะครับ คุณต้องมีผู้ใหญ่อย่างน้อยหนึ่งคนนะครับที่มีชีวิตรอดอยู่ในกรณีที่คุณจะส่ง ผู้รอดชีวิตออกไปนะ คุณไม่รู้หรอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปถ้าเกิดคุณยังอยู่ในนั้นอยู่จนกระทั่งพวกเขามาอ๋อคือถ้าเกิดว่ามีคนไม่ดีมาถ้าเกิดไม่มีผู้ใหญ่อยู่ก็จะเด็กก็จะแย่นะครับฮะ โอเคก็จะได้พร้อมรับมือเหตุการณ์ข้างหน้าได้นะ วันนี้ก็เป็นวันที่ยุ่งๆอีกวันหนึ่งนะครับขอใช้เวลาของคุณต่อไปหลับให้สบายนะ ขอให้โชคดีนะจ๊ะวันต่อถัดไปตรงนี้นะ ฮะยังรอดอยู่ใช่ปะพยาบาลไว้ก่อนกันนะน่าจะยังไม่แย่มากนะครับ น่าจะน่า อะไรมีคนวาดรูปม้าเล่นด้วยน่ารักอ่ะ อรุณสวัสดิ์วันนี้ก็ ขอถามง่ายๆหน่อยแล้วกันนะว่า what the point <laughs> จะนั่งอยู่ในนี้อีกนานแค่ไหนกันแน่เนี่ยทำไมเธอถึงไม่ออกไปสักทีล่ะ <laughs> ก็ได้ออกไปก็จะตายไงจ๊ะ <laughs> ล่ะบอกทำไมเนี่ย ก็ข้างนอกมีแบบรังสีของนิวเคลียร์มันทำให้เกิดอาการป่วยได้ไงจ๊ะเข้าใจใช่ไหมล่ะ ก็รู้นี่ว่าแต่มา <laughs> กวนทำไมเนี่ย แล้วก็มีอะไรเนี่ยมีแมงป่องยักษ์ด้วยนะจ๊ะก็ <laughs> เธอเชื่อได้นะจ๊ะที่ฉันพูดเนี่ยล่ะคุณอาจจะมีโอกาสที่จะมีเด็กน้อยมาช่วยคุณก็ได้นะจ๊ะก็ขอให้รอคอยมันต่อไปแล้วกันนะจ๊ะ แล้วก็ติดต่อ ที่ศูนย์กองกำลังที่ศูนย์ที่หน่วยทหารของสหรัฐอยู่นะจ๊ะแล้วรอคอยความช่วยเหลือตรงนี้นะ แล้วก็หาอะไรให้แมรี่เจนกินได้แล้วนะดื่มได้แล้วแมรี่เจนหิวน้ำ แล้วก็ไม่มีข่าวดีเท่าไหร่นะจ๊ะตอนนี้ทิมมี่ก็ปกติดีนะ แล้วก็โดเรสก็ต้องการน้ำเหมือนกันนะจ๊ะเท็ดก็เหมือนกัน มีแต่คนหิวน้ำอะครับผมยกเว้นทิมมี่เพราะว่าทิมมี่ยังไม่ได้กินเพราะว่าทิมมี่กิน2 วันก่อนนะ หิวน้ำก็ปล่อยหิวน้ำไปดีกว่าปะยังไม่ให้กินอ่ะมีอะไรปะ หิวได้อีกวันทนได้อีกวันหนึ่งนี่ว่าเธอจริงปะ ไม่ คนมาช่วยไม่มาสักทีอ่ะแต่พวกเราก็ต้องเอาชีวิตรอดกันต่อไปนะจ๊ะ ต้องใช้วิทยุในการฟังว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปน้องนินจ๊ะแล้วก็ไม่ให้สูญเสียของไปมากเกินไป แล้วก็ระวังดีๆด้วยนะ อาจจะไม่ได้มีแค่ทหารเท่านั้นที่อยู่ข้างนอกนะอาจจะมีพวกโจรก็ได้นะแย่กว่านั้นก็อาจจะมีเป็นกองทัพเลยก็ได้จินตนาการสิว่าถ้าเกิดมีกองทัพมาโผล่มาหาคุณแล้วก็ตายห่ากันหมดสิใช่ไหมล่ะ แล้วก็ถ้าเกิดคุณเปิดประตูให้พวกเขาแล้วก็จะตายห่าแน่นอนก็จะมีรหัสมาว่า เปิดประตูให้เฉพาะคนที่เคาะ2ครั้งเท่านั้นนะจ๊ะโอเคไหม2ครั้งเท่านั้น2ครั้งนะครับเคาะประตู2ครั้งน็อกน็อกอ่ะ นี่เป็นรหัสที่ทางกองกำลังเขาตั้งให้ซึ่ง2ครั้งมันง่ายไปป่ะวะ ไม่ค่อยชัวร์จะได้ไหม โอเควันที่7แล้วนะครับผม คุณต้องจำไว้ว่าบางทีบางวันก็อาจจะเป็นวันที่ตึงเครียดก็ได้นะจ๊ะหลายสิ่งเปลี่ยนแปลงไปคุณต้องเตรียมตัวให้พร้อมเป็นเหตุผลทำไมแต่ละวันคุณต้องภาวนาสวดอ้อนวอนพระเจ้าตลอดเวลาทำนองนี้นะคุณต้องให้แน่ใจว่าคุณทำได้ทุกอย่างที่คุณทำได้แล้วทั้งกินดื่มหรือว่าพักผ่อนให้เพียงพอทำนองนี้แบบว่าผ่อนคลายอ่ะ ให้คุณคิดถึงเรื่องพวกบ้าที่อยู่ข้างนอกด้วยนะจ๊ะว่าอาจจะเข้ามาเมื่อไหร่ก็ได้นะ ถ้าพวกเขาเข้ามาแล้วก็เราก็จะรับมือไม่ได้แน่ๆ แมรี่เจนควรจะดื่มน้ำได้แล้วนะอ่าฮะทิมมี่ก็เหมือนกันน้ำโดโลเรสด้วยเท็ดก็ไม่ได้ดื่มอะไรเลยมานานแล้ว น้ำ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 จะหมดแล้วนะ ทิมมี่ทนหิวน้ำกันก่อนนะคนอื่นเขาหิวน้ำกันมากกว่าทิมมี่นะ โอเคปะ น้ำจะหมดแล้วอะ ตราบใดที่คุณยัง อยู่ในที่กำบังแล้วก็เก็บอาหารไว้ต่อไปแล้วก็คุณก็จะรอดโอเคปะยังก็ตามทั้งเนื้อที่คุณจะไปต่อตอนนี้ก็คืออาจจะต้องกินก้นตัวเองนะจ๊ะ <laughs> หลา ไม่กี่วันต่อจากนี้ก็ให้ระวังด้วยนะอาจจะมีกองกำลังมาหรือว่าเกิดเหตุการณ์บางอย่างนู่นนี่นั่นเกิดขึ้นมากมายนะจ๊ะจ้าจ้าจ้าเข้าใจจ้ะ ขอบคุณที่เตือนนะจ๊ะ <laughs> ช่วยได้มากเลยจ้ะโอเควันที่8แล้วนะครับผมยังรอดอยู่นะ แบ่งน้ำมี4คนก็รอดยากขึ้นนะจ๊ะรู้ป่ะ ถ้าฉันเป็นเธอแล้วก็ฉันจะดูประตูนะจ๊ะดูยังไงว่าประตู อาจจะมีทีมมาช่วยก็ได้นะไม่กี่วันหลังจากนี้หรอกนะแต่ให้ระวังด้วยนะว่าเนี่ยจะเป็นเหตุการณ์หลังจากเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงเกิดขึ้นได้ก็อาจจะไม่รู้ว่าใครจะมาก็ได้นะก็บอก2ครั้งไงรอเคาะ2ครั้งก็พอแล้วนะครับโอเคแมรี่เจนก็ปลอดภัยดี Who wouldn't this coffin size <laughs> คงไม่มาตายในที่นี่หรอกนะจ๊ะต้องหาโรงที่ใหญ่มากเลยทำนองนี้ล่ะทิมมี่หิวมากต้องหาอะไรทิมมี่กินดื่มหน่อยแล้วนะจ๊ะเขาดูไม่ดีเท่าไหร่วันนี้ก็โดเลสก็สบายดีแล้วก็เท็ดก็ไม่มีปัญหาอะไรเท่าไหร่นะทิมมี่หิวมากเหรอทิมมี่หิวโอเคคนอื่นไม่หิวเลยเหรอวะแปลกแฮะใส่กินแฮมสเตอร์มาอิ่มแปร่ได้เลยอะ เชอะ เดี๋ยวทิมมี่เอาอาหารและน้ำไปนะครับผม คนอื่นก็ปล่อยไว้ก่อนนะ ให้อยู่ที่ประตูด้วย คุณได้ยินเสียงคนเคาะประตูถ้าฟังใกล้ๆแล้วคุณจะได้เห็นว่าเขาเคาะ3ครั้ง <laughs> 3อย่างเลยไม่ดีไม่ดี3ไม่ดี วันต่อไปวันที่9ครับผม3ไม่ปลอดภัยครับผมต้อง2ครั้งเท่านั้นนะ เยี่ยมมากวันนี้มีใครเคาะประตูที่บ้านคุณนะจ๊ะ ก็ตามที่คำเตือนบอกนะจ๊ะจำไว้2ครั้งก็พอนะแล้วก็เตรียมตัวเตรียมใจให้ดีนะจ๊ะครอบครัวของคุณสบายดีแน่ๆตอนนี้ หนึ่งมันก็ช่วงนี้นะส่วนใหญ่นะจ๊ะแมรี่เจนก็ diet <laughs> Diet แล้วแมรี่เจนเริ่มแบบว่าหุ่น firm ขึ้นมาครับจากที่ผอมเพรียวก็ผอมเพรียวลงมากมากขึ้นกว่าเดิมนะครับผมทิมมี่โอเคแล้วตอนนี้เขาสบายๆนะครับผมโดโรเลสก็อยากกินอะไรบางอย่างแล้วเท็ดก็ไม่พูดอะไรตอนนี้อย่างนั้นก็ไม่พูดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เท่าไหร่ แมงวันเดี๋ยวนะเดี๋ยวคือ อย่าบอกนะว่าเน่าแล้ว เดี๋ยวนะหิว มีแมรี่เจนกับโดโรเลสที่หิวอยู่สนใจจะลดความอ้วนหน่อยไหมจ๊ะเธอ คืออะไรแมงวันตอมเนี่ยนะมันเน่าแล้วเหรอ อย่าเพิ่งเน่าสิอ่ะเราจะปล่อยให้ แมรี่เจน <laughs> diet สักวันหนึ่งแล้วกันนะ โคตรฮาเลยเกมนี้มันเกมฮาป่ะเนี่ย อะไรเนี่ย As you were counting imagine sheep in your อย่างนี้คุณคิดไว้เลยมีการเคาะประตูอีกครั้งหนึ่งอีกแล้วอ่ะใครเป็นคน เคาะประตูอย่างหนักที่ประตูของคุณแล้วก็ไม่ตอบอะไรต่อไปเลยสองครั้งสองครั้งเป็น pattern ซ้ำไปซ้ำมาจะเปิดประตูให้ไหมสองครั้งไปเรื่อยๆเหรอ ถือว่าใช่ปะใช่ปะลุ้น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 ตายหาปะตายหมดครัวอะไรอย่างงี้ จบแล้วคือ Atomic Drill เดี๋ยวนะจบมันจบง่ายจัง เดี๋ยวจะจบ the end คือ the end คืออะไร เอ้าไม่จบง่ายจังวะ เดี๋ยว วันแรกครั้งแรกจบง่ายๆอย่างนี้แหละกูสาเก็บปัญหาไม่ต้องเยอะจบไวจังวะเยี่ยมมากคุณปลอดภัยแล้วตอนนี้ Safe and Sound โดยทหารที่กล้าหาญของพวกเราตอนนี้คุณก็ ไปกินแอปเปิลพายกันได้แล้วนะจ๊ะคุณสมควรนั้นนะ คุณได้กลับบ้านไปนะไปหาบ้านที่รักของคุณนะจ๊ะอะไรทำนองนี้ไม่มีปัญหาอะไรอีกแล้วนะจ๊ะตอนนี้คุณรอดชีวิตแล้วปลอดภัยแล้วฉันหวังว่าคุณจะไม่ต้องเจอเหตุการณ์นี้อีกต่อไปนะแต่ถ้าเกิดเป็นแล้วก็ขอโชคดีนะกันนะ <laughs> เอ๊ะเจอกันใหม่เมื่อเกิดเหตุการณ์ระเบิดข้างหน้านะจ๊ะพวกเรารอดมา10 วันนะจ๊ะ10 วันรอดทุกคนนะจ๊ะเย้ ง่ายแต่ว่า <laughs> อะไรอ่ะเดี๋ยวนะ คือผมไม่คิดว่ามันจะง่ายขนาดนี้ รอบหน้าผมจะเอาแบบเครียดๆกว่านี้แล้วกันนะครับรอบนี้สบายๆผ่าน10 วันปาฏิหาริย์มากเลยครับผมโอเคก็ขอบคุณที่ติดตามชม 60 Seconds นะครับครั้งหน้าผมจะเล่นอะไรแปลกๆแปลกๆแล้วกันนะครับไปดูโหมดอื่นด้วยนะโอเคปะแล้วก็จะชวนคนอื่นมาเล่นด้วยนะครับโอเค part นี้จบแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเกมอะไรนะ <laughs> จำชื่อเกม 60 Seconds นะครับโอเคสวัสดีครับผมไปแล้วบ๊ายบาย